สวัสดีครับ ผมคำมี แจ่มจันทร์ที่ปรึกษาการขาย บริษัทสยามนิสสันเมืองหนองบัวลำภูกับรถยนต์ Black Edition นิสสันนะครับ รถยนต์ Black Edition นิสสันตัวนี้จะเป็นกระจังหน้าแบบ รมดำนะครับทำให้หน้าดุดันนะครับผมมาพร้อมกับกล้องรอบคัน 4 ตัวนะครับ ขุมพลังเครื่องยนต์ 190 แรงม้าเทอร์โบคู่ นะฮะ ล้อแม็กขอบ 18 ทำให้เครื่องยนต์ Black Edition ดุดัน มากขึ้นนะครับ ตอบโจทย์สนองความต้องการของลูกค้าได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะครับผม ส่วนนิสสันทางด้านนิสสันโปร 4X ตัวนี้จะมาพร้อมกับความดุดันนะครับผม สไตล์ออฟโรดบึกแข็งแกร่ง แรงนะครับ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ 190 แรงม้าเทอร์โบคู่นะครับ ตัวนี้จะเป็นสไตล์ออฟโรด แข็งแกร่ง ตัวนี้จะมาพร้อมกับเบาะสะท้อนความร้อนนะครับผม ช่วยในการนั่งขับขี่อย่างปลอดภัย ท่านใดสนใจติดต่อได้ที่เบอร์โทร 0813690162 ขอบคุณครับผม